สุดอาลัยโบธัญญสุภางค์แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณพ่อไม่มีวันกลับ ต้องขอแสดงความอาลัยและความเสียใจกับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างโบธัญญสุภางค์อดีตนางเอกวิกหมอชิตหลังออกมาแจ้งข่าวเศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวได้สูญเสียคุณพ่อรัชกิจจิรปีชานนท์อย่างไม่มีวันกลับ โดยสาวโบธัญญสุภางค์ได้โพสต์ภาพช่วงวัย baby ของตัวเองขณะที่อยู่บนตักของคุณพ่อพร้อมเผยกำหนดการสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 มิถุนายนและวันฌาปนกิจศพ 16 มิถุนายน 2565 นี้ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนและยังส่งอีโมจิหัวใจสีขาวพร้อมพนมมือไหว้แทนแคปชั่น ท่ามกลางเพื่อนๆในคนบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจให้กับสาวโบเป็นจำนวนมากค่ะ